สวัสดีทุกคน นี่ ผลไม้ ออกดกเป็นช่อเลย 7 ลูก พีนัทบัตเตอร์ โอ้ ข้างบนใกล้แดงแล้ว พีนัทบัตเตอร์เรากินสดเลยทุกคน เรารอให้มันแดงแล้วมันจะนิ่มแล้วก็กินเนื้อ นี่มีเม็ดหนึ่ง นู่นข้างบน ข้างบนแดงแล้วเป็นสีส้มแล้ว ข้างบนเป็นสีส้มแล้ว แต่เราจะเก็บก่อนแดงเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันกระรอก ข้างบนก็มีนะ ข้างบนน่ะ น่ะ เยอะเลย เนี่ยเป็นสีส้มแล้ว เราก็เก็บก่อน โอ้ พีนัทบัตเตอร์ พีนัทบัตเตอร์ ลูกเต็มต้นเลย ออกดอก ออกทั้งปีนะ เนี่ยออกเรื่อยๆทั้งปีเลย เก็บกินได้ตลอด พีนัทบัตเตอร์ พอส้มๆอย่างเงี้ยเราก็เก็บไปใส่ตู้ไว้เฉยๆ พอแดงก็เอามากินได้เลย อร่อยมันๆ ปลูกง่ายโตง่ายเนี่ย พีนัทบัตเตอร์ ป้าต้อยปลูกมี2ต้น ต้นนี้ก็ออกนะเนี่ย เยอะเลยดอก ดอกก็เยอะ ลูกก็เยอะ ได้กินตลอด นี่อีกต้นหนึ่ง ดอก นี่ ลูกเล็กๆ พีนัทบัตเตอร์ ซื้อมาปลูกเก็บไว้ลูกกินได้เรื่อยๆทุกคน อร่อย นี่ ดูลูกดิ เยอะเลย สวัสดีค่ะ